<laughs> หวานตัดขาอ๋อแบบเป็นเบาหวานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเลยต้องตัดขา <laughs> หวานตัดขา สวัสดีครับ แต่วันนี้อาจจะมาไม่นานมากนะครับแบบวันนี้แบบว่าจะมาคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะผมครั้งต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองไลฟ์หรือเล่นเกมเลยอ่ะคือเพื่อนๆหลายคนมากเลยแบบว่าชอบดูแบบว่าชอบถามแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าผมชอบเล่นเกมใช่ไหมเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวแบบ มาไลฟ์เล่นเกมดีกว่า เดี๋ยวให้ผม set up ก่อน เดี๋ยว set up ในคอมนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นเกม พอหายคิดถึงเข้าไปคุยในบ้านได้ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปคุยในบ้านถ้าใครที่แบบว่า อยากเข้านะครับก็เข้าได้นะครับเป็นบ้านของแพทริคเอง อยู่ในไลน์กลุ่ม คือเผื่อบางทีแบบแพทริคเข้าไปคุยเล่นอะไรเงี้ย ตุ๊กตาขยับได้พี่ <laughs> ใช่เห็นมันขยับเหรอ ถ้ามันขยับนี่ คืนนี้ไปเปิดโรงแรมนอนก่อนละ <laughs> ครับคิดถึงคนในบ้านเหมือนกัน ตา ตาขยับเหรอ วาก้าซนหรือเปล่าวาก้า ล่าสุด เราวีรกรรมวาก้าก่อนดีกว่าไม่ใช่วีรกรรมหรอกสงสารมันเหมือนกันไม่รู้ว่ามัน เป็นอะไรตอนแรกวันนั้นน่ะวาก้าใช่ป่ะตอนประมาณ ตีสี่ตีห้า อยู่ดี อือแบบว่ามีตรงตูดอะมีเลือดออกมาแบบว่าเหมือนเหมือนอื้อเป็นเลือดอะแล้วก็ตกใจมากก็เลยรีบพามันไปหาหมอ แบบว่า ก็เห็นปุ๊บใช่ป่ะรีบเอากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปหาหมอเลยตอนประมาณตีห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหมอบอกว่าเออก็คือผมมาให้หยอดหลังแบบว่าฉีดให้ยาพวกฆ่าพยาธิอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าสรุปแล้วหมอเขาบอกว่ามันน่าจะแบบมันมีแบคทีเรียไม่ดีเยอะมั้งในลำในในท้องอะไรเงี้ยมันอาจจะไปกินอะไรสกปรกหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ก็เลยก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากก็ให้ยากลับมากินแหละแล้วก็นี่ก็ดีละนี่ก็ไม่เป็นแล้วครับ แต่ว่าวันนั้นมันตกใจมากถ่ายคลิปไว้อยู่เลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยวาก้าเป็นไรวะทำไมมันมี มีเลือดออกมาตรงตูดอะไรเงี้ย <laughs> มีเลือดออกมาตรงตูด ตลกอ่ะวาก้าอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่บนโต๊ะพู วาก้า อยากเอามันมาเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปเอาวาก้ามาหน่อยเนี่ยวาก้า โหบิดขี้เกียจอยากพามันมาดีกว่า แป๊บนึงนะ ปากก้าเอากล้องไหน มาละ เออ ทักทายหน่อยดิ ฮัลโหล อืม ไปปลุกมันมาเลยเนี่ย สลืมสลืออยู่เลย เตรียมตัวหยุ่ม อาก้าบอกเตรียมตัวหยุ่ม เออ ทำไมถึงไม่มีแมวขี้อ้อนบ้างอืม มีแต่แมว introvert อยู่ตัวเดียวเนี่ย รีวิวเพื่อนภูมิอ๋อภูมินิสัยดีมากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กมาแบบว่ารู้จักมาก็ โอ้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  โอ้โอ้ ปากกาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ้ โอ้ ปากกาปากกาปากกาอยู่เป็นเพื่อนก่อน อ๋ออ๋อไปละไปละไปละ โอเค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  ดูหน้ามัน ดูหน้ามันเนี่ย โอเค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  เดี๋ยวมันจะกัดผมหูขาดแล้วเนี่ยเราดูนะ ลงแล้วโอเคไหมลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวหูจะขาดแล้วเนี่ย ใจเย็นหัดควบคุมสติ คือ กลัว เหมือนเลี้ยงแมวป่าเลย โอเคอยู่เป็นเพื่อนก่อน เร็วทุกคนอยากเห็นเนี่ยหันหน้าไปไหน นู่น ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปสิครับ ขนก็ร่วง อะ <laughs> มีความสุขไหมวากา อยู่กับแพทริคมีความสุขไหม ตอบ ตอบคนดูหน่อย โอ้โห โอเคโอเคไปแล้ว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 บ๊ายบาย วาก้าอย่าทำแดดี ดูไอ้ขนเต็มเต็มโต๊ะเลยเนี่ย จบละวาก้า ไม่ช่วยทำมาหากินเลย โอ้ พี่ใช่คน เอฟ พี ดี ใช่ใช่ครับใน เอส พี ดี เดี๋ยวแบบ พี เค เล่นอีกคนนึงอะ หาคนไทยดีกว่าเพราะว่า เผื่อพวกเราจะได้แบบฟังรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย พี เค มั่ว Explore the world หนักเลย เอาใหม่ เฮ้ยจริงๆแล้วผมคิดถึง เพื่อนคนหนึ่งมากเลยที่เป็นคนพม่าจำได้ปะ <laughs> ไม่ได้เจอเลยนะชื่ออะไรนะ อยากเจอเขาอีกอ่ะ เอา <laughs> reject โดน reject โดน reject โดนผู้หญิง reject oh my god oh my god นี่ครั้งแรกนะเนี่ยไม่ได้นะ oh my god เดือนกัน มีคนอะไรนะ request มาไม่เอา จะ explore the world กลับไปใหม่ บอกหน้าคุณคุณแล้วก็ reject แสดงว่าเขาแบบอ๋อนึกออกแล้วแพทริคนี่หว่าออกดีกว่า